หม้อไฟเกาหลีนี่เติมรามยอนไม่อั้น690 บาทเองได้หมดนี่เลยอ่ะ โอ้โห ตายไปเลยพระเอกของเรามาแล้วโอ้โห หิวเลยนี่ เติมได้ไม่อั้นนะฮะอันนี้ว้าว แค่เห็นเส้นอ่ะก็อิมแพกแล้วอ่ะ ใช้คำว่าอร่อยอีกรอบแล้ว คำเตือนคลิปนี้ห้ามดูตอน 3 ทุ่ม อันยองสวัสดีครับทุกคนช่วงนี้นะฮะนอกจากโดนน้องหมีตกแล้วเนี่ยน่ารักไหมไม่รู้ <laughs> นอกจากโดนน้องหมีตกแล้วยังโดนอันนี้ตกด้วยหม้อไฟเกาหลีนี่แต่ว่าตกเพราะอะไรรู้ป่ะอันนี้เติมรามยอนไม่อั้นเราก็เป็นแบบว่าสายเส้นอยู่แล้วใช่ไหมก็แพ้อะไรพวกนี้แพ้แบบเส้นมาม่าเกาหลีเส้นแบบรามยอนโอ้โหมันหิวเลยอะนึกถึงตอนแบบซูเส้นมาม่าที่มันเส้นมาม่าเกาหลีมันติ๊กๆหนาๆใช่ป่ะซูเส้น แล้วมีซุปแดงๆ โอ้โหหิวเลยอะตอนนี้คือหิวเลยมันแบบมันดูดีไปหมดเลยอะคือแค่รูปก็คือชนะเลิศแล้วเห็นปุ๊บเดินเข้าปั๊บ690 บาทเองได้หมดนี่เลยอะแล้วก็เติมไม่อั้นด้วยอะ อยู่ที่ร้านแซมาอึลซิกตังแต่ว่ามีหลายสาขานะสาขาที่มาเนี่ยก็คือเซ็นทรัลพระราม 9ก็จะเป็น feel แบบได้แสงธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าสาขาแรกที่เราไปเนี่ยเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ไปย้อนดูกันได้หน้าเรา2 ปีที่แล้วไหม3 ปีที่แล้ว <laughs> ตึงอยู่ไหมสวัสดีครับ อันนี้อเมริกา หิวมากเลย วันนี้เราจะกินเยอะๆ
ตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่นะคะลูกค้า
เอานี้เลยแล้วกัน
ลูกค้าสามารถเพิ่มเป็นท็อปปิ้งได้นะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเอาเซตนี้เซตหนึ่งนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งอะไรดีโฟนกินเนื้อไหม
ไม่กินแต่กินได้
ไม่กินแต่พี่จะสั่ง
เอาเลย
<laughs> คือในเซตเนี้ยเขาจะมีหมูที่เป็นแบบ signature ของเขาอยู่แล้วอะยอทันบูโกกิใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าที่มาจะเป็นแบบกลมๆแล้วมีซอสแดงอันนั้นนะที่เขาย่างแบบเตาถ่านอ่ะแต่ว่าอันนี้มาอยู่แล้วก็เลยเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มเป็นเอาเนื้อเพิ่มสันคอหมูเพิ่มหมู3ชั้นเพิ่มนะครับไข่ตุ๋นเพิ่มที่นึงนะไข่ตุ๋น
หมูสไลด์ยอทัน
corn cheese แล้วก็จับเช
โอเค
เพิ่มนี่แล้วก็อันนี้หมูผัดซอสเผ็ดแล้วก็พิซซ่าซีฟู้ดเกาหลี เมื่อกี้ก่อนที่จะกินเนี่ยนะไปบอกเขาว่าพี่ครับอยากเห็นวัตถุดิบข้างในว่ามีอะไรบ้างเขาก็เลยแบบอ่ะเอามาให้ดูนะฮะก็จะมีแบบหมูยอทันบูโกกิของเขานะครับแล้วก็จะมีแบบข้างหน้ามีต๊อกมีไส้กรอกมีกิมจิมีหมูสับนะครับแล้วก็ข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นโบโลน่าแล้วก็แฮมเกาหลีแล้วก็แน่นอนรามยอนอันนี้คือไม่อั้นที่บอก ก็เดี๋ยวจะไปให้เขาเติมซุปแล้วนะครับ ระหว่างรอหม้อไฟเรามากินของจุ๊บจิ๊บเล่นๆก่อนที่เราสั่งอันนี้เป็นเมนูใหม่นะฮะ corn cheese มันมีแบบมีชีสมีข้าวโพด200 บาท โอ้ มันยืดขนาดนี้เอาใหม่ปะเอาใหม่ปะ โอ้โหตายไปเลยดูคลิปตอน3 ทุ่มคำเตือนคลิปนี้ห้ามดูตอน3 ทุ่ม ดูคลิปนี้ต้องมีมาม่าเกาหลีติดบ้าน สั่งเดลิเวอรี่ได้นะอันนี้ดูอยู่แบบโอ้อยากกิน เจ้มจนมาก โอ้จับเชมาแล้ว วันนี้เราจะหนักไปทางชีสหน่อยนะทุกคนทั้งไข่ตุ๋นทั้ง corn cheese โอ้โห โอ้โห น่ากินนะในกล้องก็คือ ตาย ว้าวโอ้โหน่ากินมาก โอ้ ว่าแล้ว ไข่เขาเนื้อมันจะแบบแน่นๆนัวๆมีความเค็มความหวาน ต่อไปเป็นจับแชร์โอ้โหร้อนๆวุ้นเส้นเกาหลีเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของนั้นมากๆเช่นกัน โอ้ โอ้เดือดมาก กลิ่นแบบดีมากเลยอะฮะ
A few minutes later.
มาแล้วร้อนๆเลยคือหนึ่งใน signature ของ Saemaeul เลยอ่ะก็คือเตาถ่านแบบนี้ทุกคน พระเอกของเรามาแล้วโอ้โห ดูดีมากเอาตรงนะหิวเลย เริ่มใหม่เหมือนยังไม่ได้กินอะไรมาก่อน ระหว่างรอหมูสุกเราจะลงรามยอนไปเลยนี่ เติมได้ไม่อั้นนะฮะอันนี้ว้าว มาเดี๋ยวเราชิมน้ำซุปก่อนระหว่างรอเดือด มีความหวานหวานกลมกล่อมอ่ะไม่ได้เปรี้ยวไปไม่ได้เผ็ดไป กำลังดีเลยระหว่างรอเดือดเดี๋ยวเราจะเล่าเกี่ยวกับเมนูนี้ให้ฟังทุกคนประวัติศาสตร์101คือเมนูนี้เห็นหน้าตาแบบนี้มันมาจากช่วงสงครามเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเมนู ความเรียกเขาใช้คำว่าความแร้นแค้นในยุคสงคราม คือสมัยก่อนอ่ะเกาหลีเหนือกับใต้เนี่ยเขาสู้รบกันในปี 1950 ใช่ไหมแล้วฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพสหรัฐนึกถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือพวกไส้กรอกแฮมพวกอะไรที่มันแบบเลี่ยนๆใช่ไหมคือเมนูนี้มันเป็นเมนูที่ผสมผสานเกาหลีบวกอเมริกันมันก็เกิดเป็นเมนูนี้นะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะคนเกาหลีเองอ่ะก็ไม่ได้กินแบบบูเดเจเกแบบนี้นะมันจะเป็นแบบเหมือนกับผัดๆแล้วคนเกาหลีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเลี่ยนจังมันเลี่ยนไปเขาก็เลยทำเป็นซุปแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนวัตถุดิบพวกที่เป็นไส้กรอกที่มันหาได้ยากแล้วก็เลี่ยนๆเนี่ยมาเป็นแฮมเกาหลีแล้วก็มีต๊อกมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีกลิ่นไอของทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับตอนนี้เราได้รู้ประวัติศาสตร์ของเมนูนี้แล้วนะฮะเราจะกินมันอร่อยมากขึ้นนะครับนี่แฮมเกาหลี ดูดีมากเดี๋ยวเรารออีกแป๊บนึงนะฮะ ชิมแฮมก่อนเลย เนื้อแน่นๆนิดนึงมาม่าน่าจะได้ก่อนว่ะเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะเขาแบบต้มมาให้แล้วในระดับหนึ่ง รามยอนวางหมูตอนนี้ซุปมันน่าจะแบบเข้มข้นกว่าเดิมอีกอะเพราะว่าแบบไอซอสหมูมันก็ลงไปแล้วก็พวกความหวานความอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาใช่ไหมมันจะงวดขึ้นอย่างงี้
ถ้วยคุณภาพมาก
คุณภาพ เส้นอร่อยมากเดี๋ยวสั่งเส้นเพิ่มเลยโทษนะครับเดี๋ยวขอรามยอนเพิ่ม อันหนึ่งฮะ ไม่อั้นไม่อั้น ซุปดีมากเลยอ่ะมันแบบพอเรามันปล่อยให้ซุปมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันงวดนิดนึงนะมันจะมีความเข้มข้นมากขึ้น นะนี่เดี๋ยวจะลงเส้นเข้าไปเลยนี่เราสามารถแบบดีไซน์ความกรึบของเส้นเองได้ว่าเราอยากจะให้มันแบบกรึบมากกรึบน้อยเพราะอย่างตอนแรกอ่ะพนักงานเขาต้มมาแล้วใช่ไหมมันจะมีความแบบนิ่มแล้วแต่เราชอบแบบเส้นกรึบๆก็เลยเดี๋ยวขอ แบบนี้มาต้มเองอิ่มแน่นอนอ่ะใครใส่เส้นใส่แป้งนะ love อ่ะมาต่อกันที่ต๊อก หนุบใช้ได้เลยแบบไม่หนึบไปไม่เหนียวไปแล้วก็ไม่นิ่มไม่เละ ดี ลองไส้กรอก คุณภาพดีนะคือวัตถุดิบของเขาอ่ะดีหมดเลยอันนี้ต้องยอมรับ สองคนก็อิ่มนะ690มากิน2คนอ่ะคนละ350อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะจริงๆอยู่นะแต่ว่าเราอาหารเกาหลีอ่ะมันต้องมาแบบหลายคนเนาะสั่งพวกเครื่องเคียงไข่ตุ๋นสั่งจับเชอะไรอย่างเงี้ย รอบที่2ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่ โอ้โหแค่เห็นเส้นอ่ะก็อิมแพคแล้วอ่ะใช่ปะ จริงๆร้านนี้คนเปิด24ชั่วโมงเลยรู้ปะดื่มเสร็จมากินต่อน่าจะสนุก นี่และนี่ดูเครื่องข้าวของเรา แฮมเกาหลีหมู จุกจุกจุกเมื่อกี้ยังไม่ได้กินโบโลน่าเลยนี่ ใส่เข้าไป โอ้โห เรากินไปกินมาแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบเข้มข้นเกินไปก็เติมได้ ครับ ครับแต่ว่ามันจะเป็นซุปแบบไม่ใช่ซุปแดงตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะ เริ่มจากหมูแล้วก็เส้นก่อน มาครับ ร้อน อร่อยอ่ะ หมูนุ่ม มันแทรกกำลังดีคือชอบซุปที่เนี่ยเพราะว่าปกติไปกินหม้อไฟเกาหลีใช่ไหมมันจะแบบเผ็ดๆกินได้ยากแต่ว่าที่เนี่ยคือแบบเข้มข้นกำลังดีเลยทุกคน อ่ะโบโลน่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิม คุณภาพวัตถุดิบเขาดี อร่อย แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อิ่มใช่ไหมก็สั่งท็อปปิ้งมาได้อันนี้มีสันคอนะฮะแล้วก็หมูสามชั้นเราใส่เข้าไปเลยแล้วกันเนาะ ระหว่างนี้ สันคอ หมูสามชั้น ปึ๊บ ครับ เดี๋ยวพี่ตักมาม่าให้กิน นี่เดี๋ยวขอรามยอนเพิ่มอีกหนึ่งที่นะครับ รามยอนรอบที่ 3
เติมเออเติมแบบสุด
เติมไม่อั้น ก็เป็นสายเส้นอยู่แล้วนี่นะ ใส่เข้าไปเลยนี่ ครบเครื่อง จุกจุก เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเตามันร้อนน้อยลงแล้วก็เลยให้พี่เขาเปลี่ยน ครับ โอ้เดือดเลยเดือดเลยโอ้โหปุดๆเลยนี่แหละ ลงเนื้อไปเลยจ้า เริ่มด้วยรามยอนก่อนเลยเหมือนเดิม โอ้โห มาครับ แล้วก็เนื้อของเรา คลิปนี้พี่นัทดูมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ
เดาทางคอมเมนต์เหรอ
เราดาวคอมเมนต์ดาวทางคอมเมนต์ดาวคอมเมนต์อยู่คลิปนี้พี่นัทดูกินดุนังเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย เนื้อนุ่มนะ ไม่เหนียวไม่กลิ่นหอมของเนื้ออยู่ สันคอหมูดีมาก นุ่มแล้วก็ได้เนื้อหมูแบบเต็มๆอ่ะหมูดีมาก พอหมูสันคอแบบมันชิ้นใหญ่ๆใช่ป่ะเอาไปต้มอ่ะรู้สึกว่ามันเข้ากับรามยอนมากๆเลยนะสามชั้น โหใครชอบกินมันนะมันมีความแบบหมูความมันอะไรอย่างเงี้ย ดี เติมน้ำ โอ้โห ดูดีมากถ้าดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากกินนะฮะมีง่ายๆเลย2วิธีวิธีแรกเดินมาที่ร้านนี้กับวิธีที่2สั่ง Delivery ของ Saemaeul นะครับก็คือเขาจะต้มอะไรไปเรียบร้อยแล้วแต่เขาจะแยกน้ำแยกเครื่องมาให้ก็จัดได้นะครับแล้วก็ราคาเซตนี้690เติมรามยอนไม่อั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าแนะนำว่าใครที่มาที่ร้านเนี่ยมากันสัก3คน4คนมากับเพื่อนเพราะว่ามันจะได้แบบกิน joy ๆอ่ะสั่งพวกแบบไข่ตุ๋น corn cheese สั่งพิซซ่าเกาหลีแล้วก็ไอเมนูกระทะร้อนของเขาเนี่ยก็คืออร่อยมากนะครับก็คือมาได้เลยนะครับที่ Saemaeul วันนี้ก็ อิ่มมากเดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับบาย